เลยติ
ถ่ายตลอดเลย ไม่ต้องไว้ไปข้างน้ำเด้อ ถ่ายแต่ส่วนนี้บ่บ่ให้เห็นแท็กน้ำ
จ้า
ตอนปูลงกับตอนมันเขียนเลขน่ะซุ่มใส่กับใกล้ๆเลยเด้อ ซุ่มตัวเลขซุ่มใส่ตัวเลขนะ แล้วก็ถือข้างไว้เดี๋ยวแม่จะสรุปเอง ตอนมันเขียนให้เราตอนเพิ่นออกมาเดี๋ยวแม่สิสรุปเลขเอง
เห็นน้ำก็ไม่ได้ หาว่า เฮ็ดส่วนตัวเด้
มันมันมันเป็นช่อง YouTube เขา เขามีลิขสิทธิ์เลย
ใส่ถุง นี่ก็บัดสิได้แก้ไปกินบ้าน
โลดใส่ถุงไปโลดใส่ถุงหิ้วไปโลด
หมดเด้อปูเด้อว่าแบบนี้
แยะ
ตาตรังเกสะมาตังเกสะเต
กับเศษน้ำยา
น้อยมื้อนี้ก็บ่นอนกินเลย
สาธุ เข้ามาแล้วเข้ามา
ในเมตมานิอุตต
เข้ามา
สะเต
ปูมาแล้ว เข้ามาเข้ามาปูมาแล้ว
เอาตาเจ้าถือไว้ให้ดูข้อยสิไปเว้า เอา
โอ้ย
ปูเอ้ยลูกหลานไหว้กับปู
นางสน
สนมก็กินเหี่ยวมื้อเจ้าเราก็มีทุน
เอาเอาถือถือไว้ให้นะถือไว้เจ้ายัดไทย
คือบ่เอาจักเทื่อ เออบ่ได้สิมีเงินมีทอง
บ่มีทุนบ่มีทุน
ไทยเห็นเห็นขวดน้ำบ่
เดี๋ยวเบิ่งยามไหนก็จมยามนั้น
บ่เห็นขวดน้ำ
ว่าแต่บ่มีเงินมีทอง
เออส่ำนั้นน่ะเอา
ปูให้แล้วยังคือบ่เอา งวดนี้
บ่ให้เห็นขวดน้ำ
ปู่เน้นให้ลูกให้หลานเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เน้นให้คักๆให้ลูกหลานให้ลูกสาวปู่
วันนี้ก็เอา คักๆเด้อปู
คือพากันเอาหน่อยแท้
จังว่า
ตั้งใจ เอาให้
งวดนี้ล่ะปูให้ก็สิเอาหลักอยู่ปูงวดเนี่ย
ได้เงินแสนเงินล้าน
บ่ทันมีทุนวังหั่นน่ะ
เออ
กูละน้อยพอได้เป็นทุนบัดนี้มีทุนมีฮ้อนก็ให้ปูบอกคักๆโลด
บ่สบาย เป็นหยังคือบ่อยากมาหาปู่ น้อยอกน้อยใจบ่มีเงินมีทอง
น้อยอกน้อยใจถึงอั่นหันใจบ่อิ่มข้าวบ่อยากไปซั่นดอกปู่เอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
เออ
ผู้ใดสิมาดูแล ปู่ฝากฝังลูกสาว ไว้กับนางสนม
มัน
รับปากกับปู่แล้วบ่แม่นติ
มันบ่มีเงินมันก็ติงบ่ได้แล้วปู่เอ้ย
ว่า สิมา
วันนี้ให้ปูให้
ต้อง
คักๆเด้อติให้มีทุนมีเงินมีทอง
คันมีเงินมีทองมันไปไสมันก็
ดูแล
บัดนี้
สะดวกตัวปู่
ขันบายสี
น้อยใจ
อย่าขาด เดี๋ยวโอนสาธุ ให้ยามใดก็บ่เอากระเทือ ว่าแต่สิมีเงิน
ว่านี่ล่ะปูเกี่ยว
ให้ ลูกสาวหลาน แต่ โอ้ทุกไหนก็ได้ ขอให้เอ่ยปาก มีหยัง บอกกันปรึกษากัน บ่สำบายมันเหมือนคิง เอาน้ำมาปูเสียบำรุงร่างกาย มีส่วงให้เศร้า
พ่อพ่อเอาน้ำให้อัน
อย่าน้อยใจให้แม่
แม่แม่แม่
เด้ น้ำนี่เด้
บ่บ่เอาน้ำให้
น่าสนมบ่มาผู้ใดสิดูแลปฏิบัติพัฒถาปู่
น้ำไม่แล้วเราบ่เอา
รับปากกับปู่แล้ว ว่าสิดูแลอยู่ ปู่ยังบ่ทันอยากเอานางสนมกลับคืนวังบาดาลดอก
ปู
ขี้ขานเว้านำ ตอนนี้ให้ดูแลลูกสาวไปซะก่อน
เอามาอยู่จ้ะจ้ะน้ำมันต์ย้ายเขา
ที่เอาโศกเอาลาภมาให้
เอาล่ะ จ้ะ
ก่อนยังบอกว่า ให้ค่าขันบายสี เก้าสิบบาทนี่ มาให้ลูกให้หลานเออวันนี้ก็สิให้คือเก่านั่นล่ะ ให้ลูกสาวหลาน
มันมาปึกไร
และนางสนม
ลูกหลานก็ได้
และลูกและหลาน หลานชายเออเถอะนางไก่แท้ อยากได้บ่โชคลาภนำปู่โชคใหญ่ รางวัลใหญ่พากันอยากได้บ่
มัน บ่ไกลดอกปูมัน
ปู่เอา
เฮียนเดียวกันเพิ่นเว้าสู่กันฟังเพิ่นก็ได้ยินอยู่
เราสู้กันฟังก็สิเป็นหยัง อยากให้ได้ยินทั้งสองหู
มาแต่แม่ยับเข้ามาใกล้ๆ
จ้า สายเข้ามา
ได้ยินบ่คือกันนี่
ลูกชายเข้าใกล้ปู
มาน้อง จ้า
มาเลยปู
ใกล้ยัง
นางสนมได้ยินตัวหนึ่ง
ปูไหวแล้วปู
และก็ได้ยินตัวหนึ่งอีก
อืม
อืม
เพิ่นว่าอยู่ไกลแท้ว่าซั่น
มันบ่คือกัน บัดนี้จำไว้เด้อบาดเด้อ
ลูกหลานมาหาแล้วปูโปรดประทานให้ลูกให้หลานเนี่ย
เคยเฮ็ดจังไดก็มาคือเก่า ความเจ็บ
เจ้ามาหาปูน่ะ
ไข้มันเป็นธรรมดาของมวลมนุษย์ ส่วนเฮามาเฮ็ดถวายปู่ย่าเฮาได้บุญบารมี
มันบ่มีเงินมีกำลังแหล้วปูมันบืนบ่ไหว
บ่ได้ทางหนึ่งปู่ก็สิซอยทางหนึ่ง
สีส้มมาดอก
เออ
บางครั้งบางคราว บุญเฮายังบ่ทันถึง
ไอ้มนุษย์อึดอยากหลายปูเอ
ย่างลงหน้า
ดวงเฮายังบ่
้
ลงหลังย่าง
ทันถึงมันก็บ่ได้
ยขอสวบสมบัติอยู่ในเฮือน
บ่ได้ไปหา
เด้
บาดาลมาโปรดประทานให้
ใบตองใบไต้ก็ไป
แม่นบ่
ลูกให้หลานเนี่ย
บ่ได้ซะแล้ว
จ้า
แก้วกัลยาณี
มีแต่มื้อนี้ลมแข็งแรงแน่ปูเอ้ย
ปู่ดึง ปานใด คันดวงเฮาบ่ได้มันก็บ่ได้ เฮาต้องประกอบกัน ปู่ซอยครึ่งหนึ่งหลานซอยครึ่งหนึ่ง มันต้องสมประกอบ
โปรดประทานดวงโชคดวงโชคลาภน้ำปูนี่ละ
เฮาได้มาแล้วเฮาต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน มันสิได้มีโชคต่อ บุญกุศลของเฮาที่ตรงนั้นมันสินำอยู่นำส่งให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ จำคำปู่ไว้ให้ดี
จ้า
ได้มาแล้วต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อลูกเด้อ
จ้า
ทำบุญทำกุศล ให้ลูกให้หลานสิได้มีโชคลาภทองปู่ย่าองค์ไหนเพิ่นก็อยากให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปวัดไปวาก็ อธิษฐานหาย่าหาปู่ซุมื้อนั่นล่ะ
มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีเฮานำ ผู้บางคนบ่มีเฮาเคยเฮ็ดอยู่ในฐานะคนจะเชื่อบ่ เฮาต้องสร้างบุญสร้างกุศล ให้เพิ่นนำเด้ อืมเพิ่นซอยเฮาต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้เพิ่น ว่ามื้อนี้
ครับ
ขนสมบัติมาเวียนหนึ่ง
ขอ สมบัติให้ลูกให้หลานหลายๆเด้อปู่
สิเอามาให้ลูกให้หลาน
จ้า
ได้มีโชคมีลาภได้สร้างบุญสร้างกุศลให้
สาธุสาธุ
จ้า
บุญบารมีปู่
ทุกข์ยากอดอยากหลายเมืองมนุษย์ปู่เอ้ยขอพรจากหลวงปู่
งวดนี้ ปู่สิให้สามโตงวดวันหนึ่งมันเข้าสองโต สีแดงบ่มี
เอาสีแดงสามตัวติปู่ คนมาหลายๆโลดสมบัติเมืองบาดาลนะให้ลูกให้หลานได้ใช้ได้สวยทำบุญทำทาน เมืองมนุษย์อึดอยากหลายปู่เอ้ย
บ่ให้หลายโตดอก
จ้า
ให้สามคู่คือเก่า ปู่ให้ลูกให้หลาน บนมันสิมา
สาธุ
สองเก้าห้า ล่างมันสิมาบ่สองสองกับศูนย์เจ็ดนี่เท่านี้ ให้ลูกให้หลานให้ได้มีโชคก่อนใหญ่เด้อ
สาธุสาธุมีโชคก้อนใหญ่บ่มีโชคกับบ่มีเงินค่าน้ำมันรถมาหาปู่แล้วพอได้เที่ยวมาหาปู่
ที่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ให้ ลูกสาว ลาปู่เอาไปซื้อรางวัลใหญ่เด้อ
จ้า
ได้ยินว่านางสนม
จ้า
จ้า
โอ้ให้งวดก่อนปู่ก็ให้
อืม
แต่นางสนมบ่เอาซื่อๆบ่สนใจ
ก่อนลืมแล้วดู
กันสนใจป่านนี้ได้มีเงินมีทองแล้ว สุเทีย เคยเน้นตัวไหนก็ตัวนั้นเด้นางสนม
แม่นอยู่ปู
แต่งวดนี้บ่หัวซา
ตกจังหวะก็บ่สบายก็เลยเสีย ไปบ่เอาคุยกับแม่หน่อยอยู่
สองเก้าห้า
หน่อยย้ายบ่ซื้อ
สองสองศูนย์เจ็ดปู่ให้สำนี
จ้า
ถ้ามันมาอีกศูนย์มันก็มาศูนย์เจ็ด ถ้าศูนย์เจ็ดมันบ่มามันก็มาเบิ่นสองสอง
จ้า
สองสองนี่เพิ่นให้ได้งวดก่อนนี่ยันนำมาอีกอยู่
อืม ปู่เอาสมบัติมาให้ลูกให้หลานแล้ว
สาธุปู่เอ้ย
ให้ลูกให้หลานพิจารณาเบิ่งเอา
เอาสมบัติมาให้ลูกให้หลาน
อยากให้ลูกให้หลาน
ได้กินได้ทานในแม่เนาะเมียงมนุษย์อึดอยากหลาย
ถือหอดสามโตพุ่น
ส
ปู่สิได้
ขนมา
า
บุญ
หลายๆ
ธุ
บารมีนำ
ปู่ เมืองบาดาลน่ะขนมาหลายๆทรัพย์สมบัติอ่ะ
เอาแก เอามาแจกลูกแจกหลานทุกๆคนที่มามื้อนี้
ให้ลูกให้หลานเมืองมนุษย์ได้กินได้ใช้
จ้า
อืม ได้ยินบ่แก้วกัลยาณี
จ้า
ปู่เอาให้ลูกสาวหลาน รางวัลใหญ่เด้อนี่เด้อ
จ้า
อ๋อสาธุสาธ
อื มุ
ให้ลูกสาวหลา มีรางวัลใหญ่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเนาะยายเฒ่าหมู่นั่นน่ะ
ที่ผ่านมา แก้ว
เลี้ยงอยู่เนี่ยเลี้ยงทั้งแม่พ่อทั้งยายเฒ่าทั้งลูก
กัลยาณี เขาเอิ้นเจียวหยามุมเมืองเลี้ยงทุกคน
จ้า
เลี้ยงมัดทุกคน แม้แต่ญาติพี่น้อง เป็นผู้ให้
ลูกสาวหลาบ่มีเงินมีทองก็บ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้ว ให้ปู่ให้ย่าขนทรัพย์สมบัติมาให้ลูกสาวหลาเด้อ
เกิดมา เป็นผู้ให้อย่างเดียว ขอให้ได้พ่อแม่มีกินมีอยาก ก็อิ่มอกอิ่มใจ ปู่ลูกนิสัย ลูกสาวลาดี เป็นผู้ให้มาตลอด บัดนี้ ขอได้สร้างบุญสร้างกุศล ปู่เอา เงินคำกำแก้วมาให้
จ้า
ให้ลูกให้หลาน มามื้อนี้ให้ได้มีโชคกันทุกคนทุกคนเด้อ
จ้า สาธุ สาธุสาธ
ปู่ขออย่างเดียุว
สาธุสาธุ
ได้เงินได้คำมาแล้ว ก็ให้สร้างบุญสร้างกุศลแน่เด้อ
จ้า
เฮาสิได้ ไปเรื่อยๆลูกหลานเอ้ย
จ้า
ขอให้เอ่ยชื่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมายามลูกยามหลานอยากมาอุทิศบุญกุศล ให้ได้ปู่ก็ได้รับบารมีนำลูกนำหลาน
จ้า
ปู่เป็นห่วงอยากให้ลูกให้หลานมีเงินมีทองใส่ โดยเฉพาะนางสนม มือใดก็จมว่าแต่บ่มีเงินมีคำ มีหนี้มีสิน
มันโล่งปูว่าติปู
ปู่ว่า คำนี้ปู่ได้ฟังจนชินหูแล้ว
<laughs> เว้าจนคิด
ปู่เอาให้บันไดก็บ่เอา ที่ไปเอายามใด งวดบางหนึ่งปู่ให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าล่างเปียงเขาบ่ซื้อ ใจปู่จับมือเพิ่นบ่ซื้อ
คันว่ามันบ่มีแล้วมันจักสิไปเอานำไผเนาะมันซื้อก็ได้ หยุดซื่อๆอยู่
มนุษย์ เป็นคนสลาดให้เฮาสลาดเดียวเอา มื้อนี้ปู่จึงได้มา
งวดนี้ล่ะปู่ที่เอาอ่ะ
ขึ้นจากใต้บาดาล
นี่บ่มีก็จะให้หาซื้องวดเนี่ย
มาเอาโศกเอาลาภให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลาน ได้ลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
ปู่
สาธุ
ช่วงนี้ปู่ชีปะขาวเพิ่นบำเพ็ญเพียรภาวนา ปู่ก็เลยได้
จ้า
มาคุยกับลูกกับหลาน
เปลี่ยนกันติปู
แม่น
อืม
เพิ่นเข้ากำเพิ่นอยู่
อืม
อืม
สิให้สู่ลูกหลานอีกคือเก่านั่นแหละ
จ้า
มือ
คิดฮอดเราอยู่ปู่ก็ได้ <laughs> ผู้ขาวก็ได้
ลูกหลาน
แล้วก็จำศีลเตะ
มือ วันที่ สิบแปด
จ้า
มาสนทนาธรรมกับปู่ใหม่เด้อให้ลูกให้หลานลำลำรวยๆ
จ้า
ให้มีโชคมีลาภ
จ้า
ก่อนใหญ่ก่อนโต
ไม่เว้า
สิบแปด
ปู่
จ้า
หลานปู่
เขียน
ปู่บ่ได้มาน่ะนาง อีหยังล่ะ แม่ถมแหมเหลือตูนเหลือตูนนั่นก็ได้เนาะปู่เนาะ
บ่มีแห้งตัว
บ่มีแฮงติ
ป่วยยืน
ไว้ยืน
ถ้าเป็นไปได้ ปู่อยากเฮ็ดน้ำมนต์ไปให้กินอยู่ดอก เอามามา
โอ้เอาน้ำมาแม่
เอาไปฝาก
เอาไปฝาก
หลาน
เอาไป
แม่
สาวนำ
ให้เรา
เอามาอีกขวดนึง
แน่ อ่า
อืม เอาไปให้แม่ถม
บ่มีแห้งตัวป่วยยืน ป่วยปานใดก็ไป
อืม อืม
บ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ
ป่วยยืนป่วยจิตป่วย
อืม
ไปละ
จากว่าจากว่าป่วยยืนอยู่ก็ยังแล้วอัน
ลูกก็เลี้ยนเด้น่ะลูกก็เลี้ยนเด้ปู่
คิดน้ำหนี้น้ำสินพร้อมนั่นล่ะ
ว่า รถล่นรถมอเตอร์ไซค์ล้มปิ้นปังงางซั่น
<laughs> ลูกก็เลี้ยนเพราะลูก ถ้ากินน้ำแม่อ้าปากจังซี่นั่นก็ได้
เป็นนกกระจาบชาติก่อน มาชาตินี้ก็มาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือเก่า เอา
เออปู่
อืมไป
ตามให้
ให้ลูกให้หลาน
แล้วไว้ให้เรา
อืม
ลำลำรวยๆเด้อคนละวันที่สิบแปดมาพ้อกับปู่ใหม่ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
จ้า จ้า จ้า
เอากันบ่ลืม
โชคมานกันสุขสุขคน ให้ถูกรางวัลใหญ่
เอาไฟไปมัดเลย
น้ำมนต์
ให้ลูกให้หลานรวยรวยรวยสาธุสาธุ
หาไฟมามัดเลย ไฟมากับมัดเลย
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ปู่เอ้ย ให้ปู่ให้หลาน ไปนี่เราไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยปู่ ให้ใจมาเบิ่งเด้อ
อันนี้เป็นเลขปู่ศรีสุโธเด้อค่ะเด้อ ท้ายคลิปนี้อ่าปู่เราให้ แม่ไล่สรุปตัวเลขค่ะสองเก้าห้า สองสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะ อ่าปู่เราให้ตัวนี้ค่ะ เพิ่นได้เน้นย้ำบ่ เพิ่นได้เน้นย้ำตัวใด อ๋อ
ข้างบนสองเก้า
อ๋อเพิ่นเพิ่นให้เน้นย้ำสองเก้าห้าค่ะ เพิ่นให้เน้นย้ำสองเก้าห้าเด้อค่ะเด้อ อ่าส่วนเลขล่างสองสองกับศูนย์เจ็ดค่ะ ในแฟน เอฟ ซี ทางบ้านพิจารณาเบิ่งเอาถ้ามักก็จัดไปถ้าบ่มักก็
ปากกาแดง
อ่าผ่านค่ะ จังใดก็แม่ไร่ขอฝากฝัง
อันปากกาแดง
อ่านี่เป็นของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะแม่ไร่ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็บวงสรวงปู่วันที่ อ่า
เสียงอีหยังคือดังบึ้มบึ้ม
วันที่สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
แม่เดี๋ยวไปซื้อเป๊ปซี่กับน้ำแข็งให้ไอเว็บเด้อแม่
สำหรับท้ายคลิปท้ายคลิปนี้ก็แม่ไร่ขอให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านรวยๆปังๆกันสุผู้สุคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ปากกา
แม่